ครับ ซึ่งการแข่งขันของเราในครั้งนี้นะครับน้องๆทุกคน
อร่อย
จะมีเวลาไลฟ์สดขายของคนละ ยี่สิบ นาที และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ยี่สิบ นาทีนี้ใครจะทำยอดสูงที่สุดในการออดิชั่น
แสงเข้า นี่สวยไหมคะ
กับตำแหน่ง Best Seller นั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้น้องทุกคนเตรียมความพร้อมสำหรับการไลฟ์สดของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง challenge นะครับที่เราให้น้องทุกคนเนี่ยมาทดสอบความสามารถทั้ง สี่ บี ของเรานะครับ นั่นก็คือ Business นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ
นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แฟนๆทุกคนนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่าน
สวัสดีค่ะฝากกดตะกร้าให้บีมหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้กำลังทำทำ mission อยู่
สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับยังช่อง
ที่แบบว่า
TikTok ของน้องๆทุกๆคนได้เลยนะครับและแน่นอนครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่สามารถเข้า
พูดไลฟ์อย่างเนาะ ไลฟ์ไปแล้ว มุมใหญ่
TikTok ของตัวเองได้ ก็สามารถเปลี่ยนบัญชีนะครับเป็นของนะครับ เอ็มเอส Order ได้เลยนะครับ
นี่สวยไหมคะ
และเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโจทย์ตรงนี้
ไม่ไลฟ์ยังอ่ะ
ยี่สิบนาที
ไลฟ์ไป
ใครจะเป็นผู้ที่ไลฟ์สดนะครับในการขายของได้ยอดสูงที่สุด
อร่อย พี่บีมพูดไปยังคะพูดไปแล้ว
และแน่นอนครับว่ายอดสูงที่สุดของเราในวันนี้นะครับจะได้รับรางวัล เอส บี อาร์ Best Seller นะครับจะผ่านเข้าสู่รอบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สิบสาม คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของเรา
เป็นกำลังใจให้
นอกจากการเปิดตัว การสัมภาษณ์ การแนะนำตัวกับต่อหน้าคณะกรรมการแล้วนะครับ
ใครยังคะใครยังเนี่ย
ตอนนี้ให้น้องทุกคนนะครับมาร่วมไลฟ์สดแล้วตอนนี้ครับ
กดตะกร้าให้หน่อยบูกี่ออเดอร์แล้วเนี่ย
ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญทุกคน
Let's go
ไลฟ์สดได้เล
มาค่ะ ฝากกดตะกร้าให้บีมหน่อยนะคะ
ย
ตัวนี้อร่อยมากเป็น พลังงาน สี่ร้อยสามสิบทุกคนไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเพราะว่า
ตอนนี้นะครับน้องๆทุกคนเข้าไปไลฟ์สดจากช่อง TikTok ของตัวเองแล้วนะครับ
ถ้าเรากินอ่ะแคลอรี่มันแบบว่าไม่ถึงอ่ะมันก็ไม่อ้วน
สามารถเข้าไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าได้เลยนะครับยังช่อง TikTok ของน้องๆและทุกคนจะมีเวลาคนละยี่สิบนาทีครับ
ถ้าเราถ้า แค่แคลอรี่ไม่ถึงมันก็ไม่อ้วนนะคะ โอเคโอเคให้ เอส พี อาร์ ด้วยข้างหลังไปไหม พี่บีมไม่ได้ยินเสียงเลยจริงเหรอ ได้ยินไหม <laughs> เต็มที่ลูกสาวขอบคุณค่ะ ฝากกดตะกร้าให้บีมหน่อยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามนะ มีจะบอกเลยว่าการที่กินน่ะ เราต้องกินในปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการ ถ้าเราอยากรู้ว่าร่างกายเราต้องการแคลอรี่เท่าไหร่ ให้ไปหาค่า ที ดี อี ค่ะ มันจะบอกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะเราต้องรับสารอาหารเท่าไหร่ ถ้ากินตัวนี้ไปก็ไม่อ้วน เพราะว่าเรายังกินไม่เกิน แต่ถ้าเราอ่ะกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราไปกินอ่ะ มันก็จะอ้วนเหมือนเดิมค่ะ การลดน้ำหนักที่ถูกต้องก็คือให้คำนวณค่า ที ดี นะ การอดข้าวไม่ได้ทำให้ผอม การอดข้าวไม่ทำให้ผอม ข้าวคือตัวที่ทำให้ร่างกายเรามีพลังงานในแต่ละวัน แล้วก็รักษากล้ามเนื้อแล้วก็โปรตีนนะคะ มันจะช่วยให้การลดไขมันได้สำหรับเรื่องของ การออกกำลังกายเนี่ย บางคนถึงกับไม่ไม่ต้องออกแบบหนักมากก็ได้แค่แบบเดิน cardio อะไรเงี้ย มันก็สามารถทำให้ร่างกาย burn ไขมันได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกดขนมสินค้าอะไรไปกินของสินค้า เอ็ม ซี ไอ หรือว่าของคุณแม่มอร์ฟีนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าเราทำอะไรคะ เราดูแคลอรี่ อืม แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย ปริมาณนะคะ ก็ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เป็น เป็นกล้วยทอด เป็นกล้วยฉาบรสบาร์บีคิวค่ะ แนะนำเลยอันนี้ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังไลฟ์ขายของนะ อ๋อ ทำไม โอ้ คนดูเยอะมาก ขอบคุณค่ะ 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 อุ้ย ทำไมยอดไม่ขึ้น อุ้ย ฝากกดตะกร้าให้หน่อยนะคะ ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ กำลังแข่งกันไลฟ์ค่ะตอนนี้ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ไม่ว่าคุณจะทานผลิตภัณฑ์อะไร ให้ดูแคลอรี่เป็นหลักค่ะ แม้จะทานตัวนี้ก็ไม่อ้วน ถึงมันจะเป็นของทอด ขอแค่ทานให้อยู่ในปริมาณค่า ที ดี อี ต่อร่างกายที่เราจะได้รับต่อวันค่ะ ฝากกดตะกร้าให้บีมหน่อยนะ ถ้า ถ้าสมมติว่าได้สินค้า มันจะแบบว่าได้เข้ารอบ สิบสาม คนสุดท้ายอัตโนมัติที่ final วันที่ แปด กันยายนเลยค่ะทุกคน แนะนำ ช่วยกันหน่อย ได้ไม่มีทุกขอใหญ่หนูขอบคุณค่ะ อุ้ยยังไม่ได้ออเดอร์เลย อุ้ยหนูขอสักออเดอร์ได้ไหม ออเดอร์เดียวก็ได้อะ สู้ๆลูกขอบคุณค่ะคุณแม่
เรามีเวลาจำกัดนะคะฉะนั้นกดขายความมั่นใจนะคะ
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่แบบว่ากลัวเรื่องแบบว่า
พลอยไม่ได้ยอด
ความอ้วนหรือเปล่า ถ้าคุณแม่กลัวความอ้วนอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
เดี๋ยวคนฟาดเลยนะคะของในนั้นมีหลายตัวให้เลือก
คน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของกินอะไรก็ตาม มันสามารถทานได้เพียงแต่ว่าขอให้อยู่ในแคลอรี่ที่คุณ
นะคะจากสปอนเซอร์ของเรานะคะ ถ้าใครที่
ต้องได้รับต่อวัน
คิดว่า
ของทอดก็กินได้จริง
อยากได้ยอดเร็วเยอะนะคะ
ๆนี่คือจะตัวนี้ไหมคะเป็นการช่วยแบบว่า
ให้เลือกของมีราคาออนไลน์ให้ได้จำนวนด้วย
อ่าคุมหิวเผาผลาญ เร่งระบบเผาผลาญนะคะ ตัวนี้
เรามีเวลาตรงนี้เพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นและนี่คือ challenge
นี่ แต่บีมอยากขายอันเนี้ย มันอร่อย มันแซ่บอะมันกินกรอบๆกินเล่นๆได้อะ
สำคัญที่จะทำให้เราเลือกคุณนะคะ เข้าเป็นหนึ่งในยี่สิบหกคนที่จะเข้ารอบในวันนี้นะคะ
คือบอกตรงๆเลยนะมันแบบ ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าเพราะว่าทำไมคะ เรากินอยู่ในค่า พี ดีอีอืม
ในนั้นมีของหลายตัวมากนะคะ
กดตะกร้าไปเลยทุกคนเริ่มใช่
เขาเข้าใจ product นะคะ
ถ้าอยาก ถ้าแบบบีมได้เข้ารอบสิบสาม ถ้า ถ้าเป็น best seller บีมจะได้เข้ารอบสิบสามคนสุดท้าย
ต้องการยอดเพราะฉะนั้นของมีราคานะคะจะทำให้ยอดมาเป็นของขวัญได้ไวนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณนะคะ คุณฟาง อุ๊ย ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
อย่าลืมหยิบผลิตภัณฑ์โชว์ขึ้นหน้าจอด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากขนมหน่อยนะคะตัวนี้อร่อยมาก
เรามีเวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นตอนนี้
เชื่อบีมของทอดอร่อยแน่นอนอุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ฝากกดตะกร้าหน่อยนะคะผลิตภัณฑ์อื่นๆโอ้
นำค่ะคนเลือกปักใจน้องกันได้นะคะเข้าไปตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่กำลังไลฟ์สดอยู่แล้วก็ช่องต่างๆตอนนี้เลยนะคะแล้วรีบกดให้ไวที่สุดนะคะโอ้โหตอนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Apple Cider บีไซชงดื่มนะคะ อร่อย ถูกใจ ดูถือกระเป๋าจนกล้ามแขนขึ้นอะ
หน้าจอขึ้นรูปน้องเกส สามจุดห้าเค
เอาดูดูดู
นะคะ สามจุดห้า คนดู
เอาถ้า ถ้าได้ ถ้าได้กี่ออเดอร์มีจะดันพื้นให้ดูอะ
คนดู
ถ้ากดตะกร้าให้บีมจะให้บีมทำอะไรตอนนี้คนดูแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ ดูดูดู
หนูรัฐมีกี่คนคะตอนนี้หนูรัฐมีคนดูกี่คนคะ
เยอะมาก คนดูแบบเยอะมาก เชื่อไหมล่ะ เยอะไหม เนี่ยอยากให้บีมทำอะไรบนเวทีบอกมาเลย
เวลา แล้วแข่งกับยอดแข่งกับคนอีกห้าสิบคนนะคะตอนนี้
ทำให้ คือคนดูเยอะมากจริงๆตอนนี้
บางคนมีห้าคนดู
มีซื้อนะคะ
นะคะสู้ให้สุดไม่ว่าจะคนดูมากคนดูน้อยนะคะสุดท้ายแล้วตัวเรานะคะเราจะเป็นคนทำให้ยอดเกิดขึ้นได้
ออเดอร์ขึ้นไหมบีมไม่ขึ้นเลยค่ะพี่ ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ดูดูกล้ามแขนตัวนี้คือแบบขึ้นหนักมาก ดูกล้ามแขน
บางคนร้อยยี่สิบคนดูนะน้องอาหายร้อยยี่สิบคนดูตอนนี้
ของหนักมาก ดู แขนขึ้นอะ
นะคะน้องพลอยสิบแปดคนดูค่ะตอนนี้
มาซื้อให้หนูหน่อยไปซื้อที่หน้างานก็ได้ เอาหนูขายให้เลยตอนนี้
ตอนนี้นำสุดเป็นเกรส สามพันห้าร้อยคนดูนะคะ
ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ขอให้ใช่ค่ะช่วยพิมพ์กดตะกร้าใช
นะคะ ตอนนี้น้องมายา
่ วัดพลังกันสุดๆจริงฝากเอ็นดูพิมพ์ด้วยใช่ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่ามันเป็นแคลอรี่
แปดคนดูค่ะอ่ะใครเห็นแล้วว่าคนที่ไหนเชียร์คนดูน้อยต้องรีบเข้าไปช่วยแล้วนะคะด่วนเลยเพราะว่าเรามีเวลาอีกไม่มากน้องฝน
ค่ะแม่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 ค่ะกดตะกร้าให้บีมหน่อยนะคะ แบบ
น้ำฝนตอน
ถ้าไม่รู้ ว่าจะซื้ออะไรไปเนี่ยบีมแนะนำว่าเป็นของทอดทานเล่นเอาไว้กินแบบดูการ์ตูน
กับคนที่มี สามพันห้าร้อยคนดูฉะนั้น
หรือกินเล่นระหว่างวันนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าเราดูแคลอรี่ตัวนี้มันจะแคลอรี่อยู่ที่
ใครที่อยากให้น้องชนะต้องช่วยกันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ไม่ว่า แฟนคลับที่อยู่ตรงนี้หรือทางบ้านนะคะช่วยกันได้ทุกคนน้องเฟิร์นขึ้นมาเป็นสิบคนดูแล้วนะคะ
สี่ร้อยสามสิบแคล เราก็หาวิธีแคลอรี่ต่อวันก็คือเอา
น้องบีมมีหนึ่งร้อยยี่สิบคนดูนะไม่น้อยสองร้อยสิบห้าคนดูค่ะน้องบีมตอนนี้นักฟุตบอลของเรานะคะ
น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็ ที่
เอาละค่ะ
คนดูเยอะมากขอบคุณค่ะ
ต่อสู้กันอย่างแบบว่าแข็งขันมาก
ฝากหน่อยนะคะเป็นแบบ ที่สำคัญบอกแล้วก็คือค่า ที ดี อี ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะเพราะว่าเราดูค่า ที ดี อี
รัฐมีกี่คนดูเพราะว่าน่าจะเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะอีกคนหนึ่งน้องน้ำ
ใช้น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็อายุแล้วก็ดูว่าวันเดือนหนึ่งอ่ะเราออกกำลังกายเท่าไหร่เราไป
สู้สู้สู้นี่
แบบ balance เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเผาผลาญได้ค่ะแต่ถ้ากินเกินอ่ะยังไงก็อ้วนแน่นอน
ใครที่ดู ขายของกินก็ต้องกินโชว์ค่ะให้รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
โอ้ขอบคุณค่ะสองออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะใครจะได้เป็น ผู้ชนะรางวัลนี้นะคะ
ขนมอ่ะซื้อแล้วนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะคุณเพื่อนฟิวขอบคุณนะ
ได้เข้ารอบ สามคนสุดท้ายนะคะ
เออเพื่อนน่ารักอ่ะ
อัตโนมัติ fast track เลย
อร่อยอร่อย
นะคะ
รู้จะดูอะไรนี่ผิวเขากล้ามแขนขึ้นหมดแล้วเนี่ย
เพราะแคมเปญนี้ มีผู้เข้ารอบ ผู้ชนะอันดับหนึ่งจะได้เข้ารอบ fast track อัตโนมัติ
ทุกคนวันนี้บีมยังบีมยังกินแคลอรี่ยังไม่ถึงนะวันนี้บีมกินได้นะคะยังกินได้
สามคนสุดท้ายจะได้รับหนึ่งรางวัลห้าพันบาท
นี่ ค่ะกินแล้วยังมีกล้ามนะคะ
สนุกสนานมากนะคะดูวุ่นวายมากเลยตรงนี้พี่เบ้งอยากจะช่วยใครเป็นพิเศษไหมคะ
กล่อง มากิน แสบแสบแสบพ่อแม่พี่น้องแสบอีหลี
สู้นะคะทุก
กินกับตำมะฮุ่งกับกินรสค่ะกินตำมะฮุ่งเผ็ดๆแล้วมากินอันนี้แสบกินน้ำบ่
เหมือนอยู่
พี่ตาลพี่ตาลกินไหม
จริงนะเขาไลฟ์สดกันแบบนี้เลยนะ
พี่ตาลกินไหม กินไหมพี่ตาลไม่กินหรอ
ใช่ไหมสนุกสนานมากแม่กุหลาบ train ได้นะคะแม่กุหลาบ สนุกสนานกันมากเลยตอนนี้บางคนก็หยิบ
แสบ แสบพี่นุ่มแสบ
โอ้โหตอนนี้เห็นหยิบถ้วยกันเยอะเลยทุกคนเพื่อยอดน้อยนะอะไรที่มียอดเยอะมาช่วยด้วยก็ได้นะคะ
มาจ้ะค่ะมากินน้ำกัน โอ้ยมันก็แสบแท้ คือบีมเป็นเป็นเป็นกล้วยฉาบ lover อยู่แล้วนะคะตอนนี้เราจะขายของกินนะคะทุกคนมันอร่อย
อย่าโนบินนะขอให้ได้ยอดทุกคนนะคะขอให้โชคดีทุกคนนะคะตอนนี้
ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้หนูแกะกินแล้ว มันแซ่บ
โอ้คนดูนะคะแตกต่างกันไปตามยอดการติดตามนะแต่ทุกคนแบบตั้งใจกันมากเลยนะคะ
โอ้ยจะเกี่ยว
น้องคิมอยู่ทางด้านหลังสนุกสนานเลยนะคะเอาละค่ะเราเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่นาทีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนรีบกดรีบโอนไม่รับการเก็บปลายทางนะคะ
พี่หนูไม่ได้หิวเลย หนูไม่ได้หิวเลย โอ้ ไม่ได้หิวเลย ไม่หิวเลย อือหือ
การเก็บปลายทางพี่แบงค์ไม่นับนะคะ ไม่ปิดเก็บปลายทางด้วยนะลูก
อร่อยอร่อยโอ้
ปิดเก็บปลายทางนะคะไม่รับเก็บปลายทางนะคะเฉพาะโอนเท่านั้นนะคะ
อ้วนแบบใหม่พัชรีไหม มาซื้อหนูหน่อยกล้ามแขนขึ้นหมดแล้วนี่
ผู้ที่มียอดโอนเท่านั้นตอนนี้ใครกี่คนดูคะ
มาซื้อหนูหน่อยกล้ามแขนขึ้นหมดแล้ว
น้องเกรซสูงสุดที่ ห้าพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะตอนนี้นะคะ
โอ้
ห้าพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะ
พอใจได้นะคะ
นับกี่คนดูคะตอนนี้
อืมอร่อย
โอ้เรียกว่า
ไม่มีทิชชู่พี่ไม่ทิชชู่เหรอ
น้องพลอยลงไปนั่งกับพื้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ทิชชู่
ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นทุกคนอาจจะมองว่า
ทิชชู่ ทิชชู่
ไม่อยากขาย
ทิชชู่
ขายไปอย่างนั้นจะบอกว่าตรงนี้สำคัญมากเพราะว่า
คนซื้อ
กองของเรานะคะทีดีเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเพราะฉะนั้นยอดขายสำคัญกับการตัดสินใจอย่างแน่นอน
หกคนหก ครับ
นะคะโอ้ตอนนี้
กินไหม กินไหมพี่ตันกินไหม
ห้าร้อยกว่าคนดูนะคะ
<laughs> ขออนุญาตมาดูนะ
น้ำฉัตรนันห้าร้อยกว่าคนดูนะคะแล้วเป็นแม่ค้ามืออาชีพที่สร้างยอดกว่าแปดหลักในในแต่ละเดือนด้วยเราจะมาดูว่าน้ำทำยอดได้เท่าไหร่
อยากดูอะไรอีกไหมอ่ะ ไว้ดีกว่า แซ่บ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 
นะคะช่วยกันนิดนึงนะคะ
น้องกำลังแข่ง challenge ใช่ค่ะ ถ้าผ่านก็จะได้เข้ารอบต่อไปเลย โอ้โห กล้ามแขน
ตอนนี้ทุกคนก็ต่อสู้กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย
โอ้ my god
ใช่ไหมเพราะว่าแย่งกันใช้เยอะมาก
มีอะไรให้กินอีกไหมเนี่ย
ทุกคนคะตรงเสาไฟของทุกคนสามารถเสียบกับ power bank นะคะเพื่อให้เกิดไฟได้นะ
อยากสอนแบบไหนอ่ะ
เสาไลฟ์สดทุกคนสามารถเสียบกับ
ซื้อไปใช้ซื้อของใช้ก็ได้นะคะ
power bank ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ได้โอ้ได้เจ็ดออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะเจ็ดผู้ซื้อขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเจ็ดออเดอร์ค่ะ
อ่ะ
แซ่บแซ่บไม่อยากว่างเนี่ย จะวางไหนดี ไม่อยากว่างอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วปอกขาตั้งกล้องไหม มาเลย อุ้ยเราจะนั่งบนลำโพงจริงเหรอ บีมดึงตะกร้าขึ้นครบไหมบีมดึงขึ้น เอ่อเอาให้เดี๋ยวบีมจะดึงตะกร้าของ เอ็ม จี ไอ ขึ้นได้ด้วยได้ไหมอ่ะ ดึงขึ้นไปก่อน กล้วยฉาบนะคะกล้วยฉาบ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 เดี๋ยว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 มาจีอันนี้
เอาละค่ะตอนนี้นะคะสาวๆของเราได้ทำการ
กล้วยฉาบนะคะ คุณรักนะ thank you ค่ะ
ค้าขายเปิดแผงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แสบแสบพ่อแม่พี่น้อง
ดูสิคะโอ้โหแต่ละคนขายกันเก่งมาก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
สู้กันสุดขายไม่หยุดไม่สะดุดซื้อเลยนะคะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ซื้อวันนี้ค่ะแถมฟรี Wi-Fi ข้างบ้านค่ะเออ
เนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะแคลอรี่ เวลากินนะให้ดูแคลอรี่ถ้ามันยังไม่เกินร่างกายไม่อ้วนหรอกค่ะพี่ก็กิน
ตอนนี้นะคะแย่งกันสุดค่ะ ท่านผู้ชมขาตอนนี้เนี่ย
แต่พี่ก็อ้วนนะ ก็แบบว่า
เราบอกไว้เลยนะคะว่ากำลังแข่งขันกันสุดๆจริงๆท่านผู้ชมในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะมาดูอิงฟ้าค่ะไม่ได้มาดูมาดามแพมเลย
แซ่บแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยมันแซ่บแซ่บเขาสิขาไปอันอื่นได้ปะ แซ่บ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 
ขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะ
ตอนนี้ได้เจ็ดออเดอร์ค่ะแต่ว่ามันขึ้นมาสิบแปดแล้วนะทุกคนต้องจ่ายเงินเลยนะจ่ายเงินเลย
สู้เขาลูกสู้เขาลูกขายของกันค่ะ ขายนะคะโอ้ยได้รับหัวใจด้วยแต่ละคนโอ้ย
ได้ต้องจ่ายเงินเลย กี่ออเดอร์ได้เจ็ดออเดอร์แล้วค่ะ
ยอดมากอ่ากินโชว์นะคะวันนี้นางงามของเราน้ำหนักจะขึ้นประมาณคนละหนึ่งถึงสองกิโลนะคะค่อยไปลดระวังหนักลูกเออ
ขอห้า ขอห้าร้อยออเดอร์ได้ไหมคะวันนี้ เรามากินสดกันเลยไหมหนูว่าอันเนี้ยมันน่าจะดีต่อสุขภาพ มันเป็นช่วยการเร่งระบบเผาผลาญนะคะตัวนี้
ตีเอาตี ขายกันฉ่ำเลย เออแต่ละคนไม่ยอมกันเลยนะคะ
อยากได้น้ำอ่ะ
อ่า
<laughs> กี่ออเดอร์แล้วคะได้เจ็ดออเดอร์ค่ะตอนนี้มันขึ้นมาเจ็ดทุกคนต้องจ่ายชำระเลยในตอนนี้นะคะ
สู้กันสุดค่ะขายกันนะคะ ขายกันค่ะใครปั่นยอดได้นะคะก็คือลดมากนะคะเออเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องวาเนสซ่าเวงบ้างดีกว่า
พิชานะคะตัวนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ มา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  กติกาคือขายอะไรใช่ค่ะขายอะไรก็ได้ให้มันได้ออเดอร์นะคะพี่เนยสวัสดีค่ะ
นั่งกินกาแฟกันอย่างเดียวเลยนะคะ
อยากกินตัวนี้อ่ะเรากินเลยได้ไหม จะเอากี่ออเดอร์คะอยากได้แบบว่าถ้าได้ best seller อ่ะอุ๊ยได้แปดออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะถ้าได้ best seller
อ่ะสู้ๆนะคะ
จะได้เข้ารอบ
น้องๆทุกคนค่ะ
สิบสาม คนสุดท้ายในวันที่ แปด กันยายน
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะ
ใช่
มี เวลาแค่ยี่สิบนาที
Thai fan support this girl นะ
อันนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยนะคะว่า
everyone you can support me
วันนี้ทุกคนมาทุกคนมีความสวย
เราสามารถกินได้เลยไหมอ่ะ
ทุกคนมี body ทุกคนมีความมั่นใจ
เอาไหม
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ บีที่สี่
กินเรากินเลยได้ไหม
เพราะว่าบีที่สี่เป็นบีที่จะทำให้องค์กรของเราเดินหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะ
น้องดาสวัสดีพี่ดาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเราสามารถกินเลยได้ไหมตัวเนี้ยเรากินสดๆไปเลยเนาะ
จุดนี้คือจุดสำคัญมากๆนะคะเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
น่าคิดว่ามันเป็นตาแซ่บอ่ะ อยากกินน้ำอ่ะ
และเราจะสามารถ ส่งแฟนคลับ แล้วก็เราก็จะสามารถ
เราสามารถกรอกเลยได้ไหม
ทำทุกอย่างออกมาได้ดีนะคะ อย่าเป็นคนอื่นต้องเป็นตัวเองเท่านั้นนะคะ
ถ้าสมมติว่ากินปุ๊บแล้วมันก็พุ่งออกไปแล้วนะ <laughs> เอาเป็นไงบ้างคะวันนี้ก็
อ่าบีที่สี่นะคะไม่ใช่บีเบิร์ดน็อกนะลูก
ผู้เข้าประกวดสวยๆเยอะมากอู้
เอาเลยค่ะลูกเต็มที่ค่ะ แสงถึง แสงไม่ถึงก็หาแสงนะคะ
ขอบคุณค่ะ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 
อ่าปั่นกันสุดค่ะ ลูกสาวขายของกันช่ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็อยากได้มากที่สุดค่ะ
ถ้า
เพราะว่าจะได้เป็น
อ่า
best seller ค่ะ
น้ำจะมีขาตั้งไว้ทำไมลูกไฟก็ไม่เปิดนะคะ
ก็อยากได้ยอดสักหนึ่งแสนนะคะ
เออ แสงไม่ถึงนะคะ
ก็หนึ่งแสนแล้วค่ะ
วาเนต้าคะปกติหนูขายของบ้างไหมลูก
ยอดก็ดีใจค่ะ แต่ว่ากี่ได้กี่ยอดก็ดีใจค่ะ แต่ว่าหนูบอกไปก่อนนะ ถ้าสมมติว่าหนูได้
นะคะพ่อบอ กว่าโอเค
best seller อ่ะ
number one ลูก
หนูจะได้เข้ารอบสิบสาม คนสุดท้ายค่ะ
นะคะ
ก็คือแบบว่าไปรอ final เลย
บีที่สี่นะคะต้องมีอะไรครับผมค่ะ
<laughs> ได้มงกุฎด้วยที่ใส่แบบ best seller มีเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ต้องแคปไว้ก่อน ตอนนี้ สิบสาม นาที ตอนนี้ สิบสาม สามสิบสี่ออเดอร์ละ กินดีกว่า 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 ที่สำคัญนะ อย่าลืมนับแคลอรี่นะทุกคน วันนี้เรามาขายของกิน เพราะว่ากินเนี่ยมันกินได้นาน ซื้อไปเก็บไว้ก็ได้ แล้วก็กินได้ทุกวันหรือจะเอาเป็นของฝากผู้ใหญ่ก็ได้ บอกพี่บีมเสียงดังมาก
ตอนนี้นะคะกำลังสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะคะ
จริงไหม ได้ยิน ได้ยินไหม
ใครที่ว่างซื้อก็ซื้อกดตะกร้านะคะ
อร่อยอ่ะ
ถ้ามาซื้อหน้างานเนี่ยไม่ได้ น้องไม่ได้รางวัลนะคะอันนี้ก็ผลในการตัดสินนะคะ
It's it's yummy โออิชิเดโออิชิ โตเตโมโตเตโมโออิชิ
ขายสวยอย่างเดียวขายขำอย่างเดียวไม่ได้ต้องขายของด้วยค่ะ
อร่อย
เออ
เน้นกิน
สี่ บี ที่บอสตามหาบอสต้องไม่กล้าปฏิเสธค่ะ เออ ขายของกันสุดพูดเก่งกันสุด
ขายของกิน
ไม่เห็นมีใครนั่งนิ่งๆเลยนะคะ เออ หลายคนก็ฉลาดหน่อย ไม่ต้องยืนไลฟ์ค่ะนั่งไลฟ์เลยค่ะ
สามสิบเก้าออเดอร์แล้ว
เออ คืนนี
ไลฟ์ฉัน
้
no
อ่า
อย่านะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนไลฟ์ฉันทุกคนคะต้องเร่งมือแล้วนะคะไม่งั้นไลฟ์บิมจะโดนปิดแน่นอน
ขายกันฉ่ำ ขายกันฉ่ำ
ทุกคนซื้อของกินบิมแนะนำซื้อของกินซื้อของกินซื้อไปแจกก็ได้
ค่ะ ใครแต่งหน้าอ่อนก็ drop ไปนะคะใครแต่งหน้าเข้มก็เท่ามาดามแพมนะคะ
ซื้อไปแจกก็ได้แนะนำ ถ้าไม่อยากอ้วนถ้าไม่อยากอ้วนให้ดูแคลอรี่ที่ซอง
มาดามแพมแต่งหน้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เพราะว่าการกิน
วันนี้อ่อนพอดีค่ะ
การกินขึ้นอยู่กับแคลอรี่ร่างกายที่ได้รับต่อวัน ถ้า คำนวณค่า ที ดี อี แล้วมันเกินที่ร่างกายจะได้รับ เราก็อ้วนค่ะ แต่ถ้ายังไม่เกินอ่ะ เราก็สามารถกินห่อเนี้ยได้ทั้งวันเลย ซื้อไปฝากก็ได้นะคะทุกคนแนะนำว่าของกินอร่อยมากมันเป็นรสเป็นกล้วยฉาบที่แบบมีรสชาติของบาร์บีคิว นะคะว้า <laughs> ปริมาณเจ็ดสิบกรัมนะคะมีอย.ค่ะอร่อยแน่นอนคันบ่แซ่บนะให้มาสระบุรีเลยค่ะยี่ลี ให้มาถามแม่มอฟฟินเลยมันคือบ่แซ่บบินจะมั่นใจว่าอะไรก็แซ่บทุกคนสามารถ
อ้าวฝากประชาสัมพันธ์ถึงสาวๆนะคะ ท่านผู้มีอุปการะคุณสาวๆโปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณสาวๆผู้เข้าประกวดโปรดทราบ
ใช่ป่ะ สวยแถมมีความรู้เลิศเอาอีหลีทุกคนบีมอยากให้ทุกคนน่ะ
เดี๋ยวก่อนหยุดไลฟ์
แบบบีมอ่ะ ก็
ฟังด้วยนะคะ
เปลี่ยน อยากเปลี่ยนตัวเองก็คือบีมเป็นคนอ้วนมาก่อน
ปัดซ้ายแล้วแคปหน้าจอล่าสุดไว้นะคะก่อนปิดไลฟ์จำไว้ค่ะ
บีมก็เลยอยากจะให้เห็นว่ามันการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บีมเชื่อว่าต้องได้โอ้
ปัดซ้ายพร้อมแคปหน้าจอไว้
ขอบคุณค่ะ
จำได้ไหมคะ
เออให้ทายว่าได้เท่าไหร่แล้วป้าขอร้อยออเดอร์ค่ะขอร้อยออเดอร์
ขอบคุณค่ะ
กดไปยี่สิบออขอบคุณค่ะพี่ดาตอนนี้ห้าสิบเก้าออเดอร์แล้วค่ะตอนนี้ห้าสิบเก้าออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตะกร้าหายอ่ะ ตะกร้าหาย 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 พ่อแม่พี่น้องข่อยเฮ็ดอีหยังผิดตะกร้าข่อยเสีย ตะกร้าหายค่ะช่วยหนูด้วยอ้าขอบคุณค่ะ ตะกร้าหนูเสียได้ห้าสิบเก้าออเดอร์แล้วค่ะ เออ ตะกร้าเสียพ่อแม่พี่น้องตะกร้าเสียไปกดหน้าช่องใช่ไปกดหน้าช่องไปกดหน้าช่องเร็วๆทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็วๆอุ้ยหน้าช่องไม่ได้อุ้ยหกสิบเอ็ดออเดอร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หกสิบเอ็ดออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ ปืดอุ้ยกดหน้าช่องมันไม่ได้กดหน้าช่องไม่ได้อย่าไปกดเฮ้ยหรือจะกดดี อุ้ยกดหน้าช่องก็ได้เพราะว่าถ้ากดหน้าช่องอ่ะมันจะไปรวมกับแบบว่าอู้ขอบคุณค่ะกดหน้าช่องอ่ะบินจะไปขอพี่แบงค์เลยว่าได้ไหมว่าเพราะว่ามันต้องไปกดหน้าช่องจริงๆตอนนี้คือเราไม่สามารถเราไม่ไปกดหน้าช่องค่ะทุกคนเดี๋ยวมินจะไปแคปแคปยอดของวันนี้เพราะวันนี้มินยังไม่เคยปักตะกร้าเลยเดี๋ยวมินจะไป แคปหน้าช่องบอกว่าพี่แบงค์คะคือกรณีนี้เราสามารถที่จะแบบว่าเอาไป หน้าช่องได้ไหมเพราะยังไงยอดมันก็อยู่ในวันนี้อยู่แล้วเพราะมินก็ไม่ได้ไลฟ์สดมันก่อนหน้านี้ใช่ไหมไปกดหน้าช่องไปกดหน้าช่อง
วิววิว วิว
ใครได้อ่ะ อุ้ยทุกคนใครก็ได้ค่ะเรียกแมวมาปีนให้หนูหน่อยได้ไหมช่วยพี่แบงค์ก็ได้ใครก็ได้ค่ะเรียกพี่แบงค์ให้มาปีนให้หนูได้ไหมแบบว่าเรียกพี่พี่ทีมงานหน่อยหกสิบหกออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะอีกสามนาทีอ้า
ใช่ไหม
ร้อยออเดอร์ขอบคุณสำหรับความไวค่ะพี่ดาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอืมใครก็ได้เลยอีกกี่นาทีอีกสามนาทีค่ะขอร้อยออเดอร์ได้ไหมคะร้อยออเดอร์
สาวๆคะอย่าลืมนะคะ ก่อนปิดไลฟ์กรุณาปัดซ้ายแล้วแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะพี่ไม่เป็น
อย่าลืม อย่าลืม โอ้โห ทางนู้นถึงกับขาดสมาดขายของกันแล้วนะคะ เต็มที่กันมาก
คือเราจะไม่ยอมวางของกินนะคะ
เต็มที่กันมาก เออเต็มที่กันเลยนะคะอ่ะเอาเอาเลยค่ะคุณบูมเอาไปค่ะคุณเหนื่อยแล้วค่ะ
มา
อ่ะเด็กๆคะยังไงสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจนะลูกนะ
ก็ใช้ได้ อุ้ยมันตกมันตกมันตก
อินกับสินค้าสนุกไปเลยจอยๆม่วนๆลูก
หนูว่าหนูกินอันนี้แหละกับอันเนี้ยสองอัน
อย่าลืมบอกให้กดตะกร้านะคะกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยนะ
สองอันหนูว่าอันเนี้ย โอ้ คนดูหกร้อยขอบคุณค่ะ
โอ้โหตอนนี้
ค่าทีดีสำคัญนะคะ
น้องเกรซคนดูเกาจุดสามเค
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่าคอน้ค่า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 ทีดีไม่เกิน
เลยเหรอลูก โอเคสู้ๆสู้ๆสู้ๆทุกคนทำได้นะทุกคน
โอ้หกร้อยคนหนูขอเก็บไว้ก่อนนะหกร้อยคน ยิบยิบยิบ
เก่ง
นี่เออโอ้ขอบคุณว้าวเจ็ดสิบห้าออเดอร์อีกยี่สิบห้าอีกหนึ่งนาทีอุ้ยห้านาทีห้านาทีห้านาทีทุกคนห้านาที
โอเคตอนนี้เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายนะคะเด็กๆเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายนะลูกนะ
ห้านาทีห้านาที
ออนได้ออนเลยลูกออนแม่ยกได้เลยลูก
อีกยี่สิบห้าออเดอร์ขอยี่สิบห้าออเดอร์
โอ้โห
ทุกคนมันแซ่บขนาดนี้มันกินอีหลีบอก
เอ็นดูเลิศเลย สินค้าตัวไหนหนูอยากแกะโชว์สามารถแกะโชว์ได้เลยนะคะ แกะให้คนที่ดูหนูอยู่เห็น เออ อ่ะเลิศเลิศเอาอ่ะโยกโยกโยกเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง
ใครได้บ้างอ่ะก็ได้บอกบอกคณะกรรมการให้เรามีหน่อยไหมตะกร้าบีมมันหายอ่ะแต่ว่าถ้าเราไปกดหน้าช่องอ่ะเราก็